สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆทุกๆคน ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ไก่ขันบ้านทุ่งสิพาทุกๆคนมาเที่ยวทงนาเนาะ มาเบิงเถียงนาของไก่ขันเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงสงกรานต์เนาะค่ะ ไก่ขันบ้านทุ่งเองก็ มาบ้านนอกเนาะมา ทงไฮ่ทงนานี่แหละเนาะมาเฮ็ดเถียงนาเนาะค่ะ ต่อจากคลิปก่อนๆนู้นเนาะถ้าผู้ใดติดตามชีวิตไก่ขันบ้านทุ่งมาตลอดก็สิเห็นเนาะค่ะว่า สำหรับเถียงนาหลังนี้เนาะไก่ขันบ้านทุ่งเองก็เพิ่งจะมุงหลังคาไปช่วงหลายๆเดือนแล้วล่ะเนาะ ถ้าได้เบิ่งคลิปเนาะแต่ว่ามื้อนี้สิพามาเบิ่งการเทคานเนาะค่ะ ก่อนที่สิเทคานได้เนาะอันดับแรกเราก็ต้องร้อย เหล็กก่อนเนาะค่ะนี่เนาะ ร้อยเหล็กร้อยปอกเข้าแต่ละช่วงแต่ละช่วงเสาเนาะค่ะ เฮาสิเอาจักปอกเฮาก็ ใส่เข้าไปเนาะ ผู้ใดมักปอกถี่ๆก็ใส่เข้าไปหลายๆอันเนาะค่ะ นี่คือการ ร้อยปอกเนาะค่ะเข้ากับ ไอ้ เหล็กเนาะค่ะแล้วก็ใส่ทีละช่วงทีละช่วงของเสาเนาะค่ะ แล้วเราก็สิมา ไอ้ ผูกปอก เหล็กเนาะค่ะนี่ผูกปอกเหล็ก ให้มันอยู่แน่นๆน่ะเนาะ แต่ละช่วงแต่ละช่วงเนาะค่ะ ผู้ใดมักถี่ก็ใส่หลายกว่านี้ก็ได้เด้อค่ะ แต่สำหรับไก่ขันบ้านทุ่งเองก็ใส่ส่ำนี้ล่ะเนาะ อันนี้นะเฮามาเฮ็ดเองเนาะค่ะพี่น้องซอยกันเฮ็ดเด้อไม่มีค่าแรงเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย สำหรับการเฮ็ดเถียงนาหลังนี้นะ เฮาเฮ็ดอยู่ทุ่งนาเนาะ บ่ได้มีค่าแรงเด้อค่ะซอยกันเฮ็ดเนาะ เวลาว่างๆก็นัดกันมาเนาะค่ะพี่น้องนัดกันมาแล้วก็ซอยกันเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศบ้านนาเนาะค่ะ หลังจากนี้เนาะเดี๋ยว ไก่ขันบ้านทุ่งนะสิพาไปหากับข้าวเที่ยงเนาะ ไปหากับข้าวเที่ยงสำหรับชีวิตบ้านนาเนาะค่ะพี่น้องเฮามาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาก็ต้องกินแบบบ้านนาอีหลีเนาะ นี่เป็นวิธีการผูกเหล็กเนาะค่ะนี่เนาะ ผูกลวดเนาะ ผูกลวดใส่เหล็ก ใส่ปอกคานน่ะเนาะค่ะ ก่อนที่เฮาสิเทคานเนาะ เฮ็ดกัน3คนเด้อค่ะพี่น้อง นี่ช่วงหาปลา <laughs> ช่วงหาอยู่หากินเนาะค่ะ ตอนเที่ยงเนาะ ชีวิตบ้านนาก็บ่มีหยังเนาะค่ะพี่น้อง พอตั้งแต่เฮ็ดแล้วก็ตอนเที่ยงหิวข้าวเนาะ หาปูหาปลาอยู่ในนี่ล่ะ อยู่ในหนองเฮานี่ล่ะ เพราะว่าเถียงนาเนาะ หลังนี้นะ เฮาก็เฮ็ดอยู่ริมบ่อนี่ล่ะเนาะ ลูกหลานเนาะค่ะ นี่เกณฑ์กันมา พู้นน่ะ บรรยากาศทุ่งนา ทุ่งนาอีหลี หลานชายให้มาก่อฟืนให้เนาะค่ะ ก่อถ่านให้ย่างเตา ย่างปลาเผาเนาะ อันนี้เป็นวิถีชาวนาอีหลีเนาะค่ะ วิถีบ้านนาเนาะ วิถีบ้านนอกเนาะค่ะ หาอยู่หากินตามบ้านนอกคอกนาเนาะ เฮ็ดงานเมื่อยแล้วก็หากินเนาะค่ะทีนี้ เฮ็ดแบบง่ายๆเนาะค่ะ นี่โรยเกลือใส่ถัง ย่างเลยทีนี้ อุปกรณ์บ่ได้มีหยังมากมายเนาะค่ะ มีถัง มีเกลือ แล้วก็มีแหอันหนึ่ง เฮาก็หากินไปเนาะ เป็นช่วงสงกรานต์เนาะค่ะ ที่เฮามาใช้ชีวิตอยู่นี่เนาะค่ะ เวลามันน้อย ก็เลยหาเวลามาเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องเนาะค่ะ อยู่บ้านนอกเนาะ แล้วเฮาก็มาเฮ็ดงานต่อเนาะค่ะ นี่กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วเฮ็ดงานต่อเนาะค่ะ ผูกเหล็กได้หลายช่วงแล้วเนาะค่ะนี่เนาะ บางช่วงก็ยังบ่แล้วเนาะค่ะนี่ เสา 12 ต้นเด้อค่ะ แต่ละช่วงกะ แต่ละห้องกะ3คูณ3เมตรเนาะค่ะ บ่ได้กว้าง บ่ได้ใหญ่มากมายเนาะค่ะ เฮาเฮ็ดอยู่ทุ่งนาเนาะ นี่อิฐปูนทรายมาส่งแล้วเนาะค่ะ เฮาไปสั่งซื้ออิฐปูนทรายเขาก็มาส่งเฮาเนาะค่ะ ตามที่เฮาต้องการเนาะ ช่วงใดยังบ่ทันได้ผูกเหล็กก็ผูกต่อไปเนาะค่ะพี่น้อง เอาให้เต็มที่เลยเนาะค่ะ เอาให้เต็มสี่ข้างเลยเนาะ ที่เฮ็ดกันอยู่นี่นะมีอยู่3คนเนาะค่ะ คนหนึ่งก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ อีกคนหนึ่งก็เป็นช่างน้ำประปาเนาะค่ะ อีกคนหนึ่งก็เฮ็ดงานโรงงานเนาะค่ะ สามพี่น้องเนาะมาซอยกันเฮ็ดเนาะค่ะ ช่วงหาระดับเนาะค่ะนี่เนาะ เป็นช่วงวัดหาระดับเนาะ อุปกรณ์เทคานเทหยังนี่ก็ไม้แบบนี้เฮาก็ใช้แบบกระเบื้องเนาะค่ะ หาเอาตามแบบกระเบื้องเก่าเฮานั่นเนาะ ที่เฮาบ่ใช้งานแล้วเนาะ เฮาก็เอามาเฮ็ดไม้แบบเนาะค่ะ หาระดับได้แล้วก็ล็อกไว้เนาะ โดยการตอกเหล็กนี่ล่ะ ให้มันยึดไว้เนาะค่ะกับเสา อันนี้ก็คือหาระดับได้แล้วเนาะค่ะนี่เนาะ เฮ็ดแบบนี้ทุกเสาเลยเด้อค่ะ เพราะว่าเวลาเฮาเทปูนเทหยังลงมาแล้วนี่ เหล็กพวกนี้มันสิบ่ได้เคลื่อนเนาะค่ะ มันสิได้อยู่ในระดับของมันเนาะ ก็สิเฮ็ดแบบนี้ไปทุกเสาทุกเสาเนาะค่ะ นี่เนาะ พอแต่หาระดับได้แล้วนี่ก็ล็อกไว้เลยเนาะค่ะนี่ เป็นการเฮ็ดที่แบบว่าเฮ็ดกันเองเนาะค่ะ บ่แม่นมืออาชีพนะ บ่แม่นช่างอาชีพเนาะค่ะ อาจสิมีหยังที่แบบว่า ถ้าแม่นว่าผู้ใดเพิ่นมีอาชีพเฮ็ดพวกนี้โดยตรงแล้วนะ มันอาจสิขัดหูขัดตาเนาะ แต่ว่าอันนี้เฮาเฮ็ดตามแบบวิถีของเฮาเนาะ เฮาเฮ็ดแบบ แล้วก็อุปกรณ์เฮาก็เฮ็ดเท่าที่มีเนาะค่ะ ส่วนใหญ่ก็สิใช้แรงงานเฮาเป็นหลักเนาะ นี่เนาะ ตอกไม้แบบแล้วเนาะค่ะนี่เนาะ เริ่มตอกไม้แบบแล้วเนาะ ไม้แบบของเฮาก็ใช้วัสดุที่เฮามีอยู่เนาะค่ะ ก็คือกระเบื้องเก่าๆนี่ล่ะ กระเบื้องที่เฮารื้อออกมาจากบ้านหลังใหญ่เนาะ มันบ่ทันได้ใช้งาน เฮาก็เลยเอามาเฮ็ดไม้แบบเลยค่ะ โดยวิธีการที่เฮาเองบ่ต้องซื้อไม้แบบเนาะ เฮาใช้ของที่มีอยู่เนาะค่ะ ความสูงกะกระเบื้องแผ่นหนึ่งน่ะเนาะ กระเบื้องแผ่นหนึ่งกะเกือบเท่าใด 60 เซนบ่ โดยประมาณนะ อันนี้ Kaikhan Banthung ก็ประมาณเอาเนาะ น่าสิประมาณ 60 เซนนะคะ ไม้แบบของเฮาเนาะ เฮาหาง่ายอีหลี เฮาหาแบบวัสดุเหลือใช้อีหลีเนาะค่ะนี่ หลังจากนี้ไปก็สิเข้าสู่ขั้นตอนการผสมปูนเนาะค่ะนี่เนาะ เป็นเถียงนาเนาะค่ะนี่เฮาเฮ็ดเถียงนา ก็สิอนาคตก็1ห้องนอน1ห้องน้ำค่ะก็อยู่ได้เลย ก็คือสิบ่ได้กั้นอิหยังมากมายเนาะอยู่แบบบ้านนา บ้านนอกเฮาน่ะเนาะ ก็แล้วแล้วเนาะค่ะสำหรับ การ วางแบบเนาะค่ะนี่เนาะ12ต้นเด้อค่ะแต่ละห้อง3 คูณ 3เนาะค่ะ เสาก็สูง3เมตรแล้วก็ หน้า4เนาะค่ะที่ Kaikhan Banthung เอามาเฮ็ดอยู่นี่เนาะ เบิ่งภาพไกลๆเนาะค่ะนี่ เลี้ยงงัวไว้นำพร้อมเนาะค่ะ นี่ก็บรรยากาศรอบๆเนาะค่ะนี่เนาะ ไอ้ สระน้ำนี่ล่ะที่เฮาเลี้ยงปลาไว้นี่เนาะเราก็ ปลูกเถียงนาไว้เนาะเอาไว้พักผ่อนเนาะค่ะ ยามมาอยู่ไร่อยู่นาเนาะ นี่ก็ เข้าสู่ขั้นตอนการผสมปูนแล้วเนาะค่ะนี่เนาะ เฮ็ดมาได้ข้างหนึ่งแล้วเนาะค่ะนี่ ผสมปูนเทปูนเนาะค่ะ ฝีมือเราเองนะคะ ฝีมือเฮาเฮ็ดเองเนาะค่ะสิออกมารูปแบบใดเฮาก็ต้องยอมรับเนาะค่ะ เพราะว่า เวลาว่างเฮาจั่งค่อยมาเฮ็ดเนาะค่ะเวลาว่างเฮาก็นัดเจอกันเนาะพี่น้อง เวลาว่างก็นัดเจอกันแล้วก็ มาซอยกันเฮ็ดเนาะค่ะไปทีละสเต็ปทีละสเต็ปเนาะค่ะ นี่ เริ่มแล้วหลายช่วงแล้วนะคะนี่เนาะ เข้าสู่ขั้นตอนการแกะแล้วเด้อค่ะนี่เนาะ พอเทคานแล้วผ่านไป เทคานตอนเที่ยงเนาะแล้วตอนเที่ยงน่ะ ตอนแรกนี่5 โมงแลงเริ่มมาแกะเบิ่งแล้วเนาะค่ะนี่เนาะ รูปแบบที่ได้มาก็แบบนี้ล่ะค่ะนี่เนาะที่เห็นนี่ล่ะได้รูปแบบที่สวยงามด้วยนะคะ ได้บัวที่แบบเป็นแบบของมันเองเนาะค่ะเป็นแบบของกระเบื้องเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับทุกกำลังใจที่เข้ามาเบิ่ง Kaikhan Banthung เนาะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็มา พามาทงนาเนาะค่ะมาเทคาน บ้านเนาะมาเทคานเถียงนาเนาะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณมากๆค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ